สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ้อกันในช่วงเช้าๆครับของ มื้อนี้วันอิหยังครับพี่น้องครับน่าจะเป็นวันอังคารเนาะวันอังคารที่6มิถุนายนนะครับ6มิถุนายนครับ พ้อกันในช่วงเช้าประมาณ 8:40 นะครับ พี่น้องครับอากาศมื้อนี้เป็นจั่งใดครับพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งกันนิดนึงเนาะ นี่พี่น้องครับอากาศกะทิ ทรงสีเขาเรียกว่าครึมๆครับ ลักษณะครึมๆครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกครับ ฝนตกอาจสิบ่ได้แรงมากบ่มีลมหลายแต่ว่ามันก็ ตกโดนพอได้พี่น้องครับเฮ็ดให้ เขาเรียกว่าบรรยากาศทรงอึมครึมนิดนึงเนาะพี่น้องครับเรามาเบิ่งต่อกันครับมื้อนี้ว่า โอกาสเกิดฝนโซนของเราสิมีอีกบ่ครับพี่น้องเนาะ โอเคนะครับในลักษณะของเรดาร์อากาศครับนี่ครับพี่น้องครับ ในลักษณะของเรดาร์อากาศ ในช่วงเช้ามื้อนี้ครับวันอังคารที่6เนาะตี 4 7โมง10โมง10บ่ายโมงเนี่ย จนฮอด4โมงแลงครับจั่งสิมี แดดนิดหนึ่งเลยพี่น้อง จากเช้ามาหา4โมงแลงนี่ก็ น่าสิครึ้มอยู่ นะครับโดยภาพรวมนะครับภาพรวมเป็นแบบนี้เนาะ แล้วยามคืนก็ยัง มีโอกาสที่ฝนจะตกคือเก่าครับช่วงทุ่มหนึ่ง4ทุ่ม ตี 1ตี 4เนาะพี่น้องเนาะตามที่พยากรณ์อากาศเบิ่งไว้นะครับ ไหลไปฮอดวันพุธพุ่นนี่พี่น้องครับวันพุธตอนเช้าก็ช่วงสิเหมือนจะฟ้าเปิดๆครับแต่ว่าสายมากอะ มีลักษณะเหมือนฝนจะตก ครับ อันนี้คือโซนที่ผมปักหมุดเท่านั้นนะครับ โซนอื่นอาจจะแตกต่างกันไปตามโซนเด้อพี่น้องเด้อ นะที่ประมาณนี้นะครับ โซนอื่นก็แตกต่างกันไปตามโซนนะครับ ทีนี้ผมก็อยากปักฝนฟ้าเนาะ ฝนฟ้าที่เป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ ในลักษณะที่ผมเบิ่งก็คืออุณหภูมิที่เป็นแบบนี้จนฮอด วันพุธพฤหัสศุกร์เอาง่ายว่าจนฮอดวันเสาร์แหละพี่น้อง เหมือนฝนจะมีต่อเนื่องจนฮอดวันเสาร์นะครับเท่าที่ผมเบิ่งนะครับ ต่อครับพี่น้องครับต่อกันครับ กับเบิ่ง ในโซนอันนี้ขอนแก่นเนาะอันนี้ปักหมุดให้ไทยพี่น้องเฮาเบิ่งดู ไทยอุดรพี่น้องเป็นจั่งใดครับ คือกันบ่ คือกันเด้อไทยอุดรนะเพราะว่าหยังว่าติมันบ่ได้ไกลกันครับพี่น้องเฮาห่างกันแค่ประมาณ100โลมั้งถ้าจำบ่ผิดเนาะ100กว่าโลหรือ200เนี่ยผมจำบ่ผิดนี่อุดรขอนแก่นนะครับนี่ครับนิดเดียวครับบ่ได้ไกลเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็มีพละฝนคือกันบ่ได้ต่างกันครับ มายับมาหม้องเก่าพี่น้องครับ แล้วเฮาก็มาเบิ่งรวมๆบัดนี้ครับพี่น้องครับภาพรวมเนาะ เอาเมื่อกี้ว่าสิปักหมุดมันบ่ปักติพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดแป๊บนึงเด้อ นะครับอันนี้คือ ขอนแก่นครับพี่น้องเฮาปักหมุดไว้ก่อนนะครับที่ขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ขอนแก่นปักหมุดเรียบร้อยเนาะ มันบ่ติดเนาะพี่น้องเอามือใส่ ครับมันสิธงขึ้นครับ ลักษณะครึมๆนะครับครึมบ่พี่น้องก็สิครึมคือกันนะเนาะ สังเกตบ่ครับตรงนี้มันสิมีเมฆอยู่ตรงนี้ครับนี่ ครึมเบิดมื้อแต่ว่าเนื่องจากว่าทิศทางของลมเนาะมันพัดมาจากทะเล ทางอินเดียครับพี่น้องทางอินเดียผ่าน พม่าครับเพื่อนบ้านเฮาแล้วเขาทางทิศ ตะวันตกครับพี่น้องทางทวายนี่เข้ามาปุ๊บก็มาทาง ภาคตะวันตกเฮาครับทางทองผาภูมิทางอุ้มผาง สวนผึ้งอิหยังเข้ามาทางนี้ครับพี่น้องครับ ก็ที่พัดเข้ามาทางนี้เป็นทิศทางลมเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนภาคตะวันออกก็สิมีนี่ครับแถวๆระยอง จันทบุรีครับพี่น้องโซนกรุงเทพบางส่วนเนาะสระแก้วอิหยังนี่ก็ที่ น่าสิรับในช่วงนี้ครับ8โมงกว่านะครับแล้วเราเบิ่งทิศทางของเมฆนะครับการเคลื่อนตัวเนาะ9โมงพี่น้อง9โมงมันก็ได้เคลื่อนมานิดนึงนะครับน้องๆจาก จันทบุรีระยองแต่ว่าขอนแก่นเขาก็ยังครึ้มแต่ว่าบ่มีการก่อตัวของเมฆมากเกินมากแต่ช่วงประมาณ เที่ยงครับ เที่ยงนี่มันสิ ส่งสิหลายขึ้นเด้พี่น้อง นู่น เริ่มขยับเข้าจาก ระยองมาที่ ตรงใดนี่พี่น้องครับนี่ ขยับเข้ามาด้านในเด้อนี่สระแก้วพี่น้องเข้ามาที่สระแก้วแล้วก็เลยขึ้นมาจะฮอดโคราชแล้วในช่วงเที่ยงครับพี่น้องส่วนขอนแก่นก็ มีเมฆบางกลุ่มนะครับปกคลุมอยู่นะครับอาจสิฝนตกในช่วงเที่ยงนะพี่น้องครับเป็นบางโซนเนาะ อย่างเช่นแถวบ้านไผ่โพชัยจังซี่พี่น้องครับแล้วก็มาทางชุมแพลมสักเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งสิเนาะส่วนโซนอุดรเฮาเป็นจั่งใดพี่น้องครับยังบ่ไปฮอดพู้นปานใดครับพี่น้อง ในตัวเมืองนะยังบ่ฮอดปานใดก็แต่ว่าต้นระหว่างเชื่อมต่อระหว่างเขตขอนแก่นอุดรอาจสิมีบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อครับจากเที่ยงไปหาบ่ายโมงแล้วก็บ่ายสองครับพี่น้องครับ ช่วงเที่ยงไปหาบ่ายโมงบ่ายสอง มันเกิดลักษณะคล้ายๆเต็มพื้นที่เลยพี่น้องนั่นหมายถึงว่าบอกยากเลยว่ามันสิตกไสเอาเป็นว่า ทั่วทุกพื้นที่เนาะบ่ว่าสิเป็นภาค ตะวันตก ตะวันออกนะครับ รวมฮอดภาคใต้บ่พี่น้องน่าสิรวมนะเพราะว่าอย่างบางทีในช่วง บ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสองบ่ายสามนี่น่าสิครอบคลุมทั่วพื้นที่นะครับ บ่เว้นนะพี่น้องนะผมใส่คำว่าบ่เว้นเพราะว่าการเคลื่อนที่ของเมฆมันเร็วนะครับพี่น้อง5โมงครับ6โมงครับพี่น้องครับ ทุ่มหนึ่ง2ทุ่มครับพี่น้องเห็นบ่ครับสังเกตว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆ มันกลับไปกลับมาครับ4ทุ่ม5ทุ่ม ครับแต่ว่าช่วง5ทุ่มเที่ยงคืนนี่สิไปคอนทางเพื่อนบ้านเฮาทางประเทศลาวเนาะแล้วก็วนกลับมาอยู่ในภาคอีสานเฮาเนี่ยเต็มพื้นที่แล้วพี่น้องบอกบ่ได้ว่าหม้องใดแน่บอกได้แค่ว่าเต็มนะครับตี 1ตี 2ครับวนอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับวน ลูกใหม่ก็เข้ามาในทางภาค ตะวันตกนะพี่น้องครับตะวันออกนี่เขารับเต็มอยู่แล้วเนาะตกกับออกนี่รับเต็มส่วน วันพุธมื้ออื่นนะครับ ช่วง8โมง9โมง10โมงก็สิเริ่มเปิดออกแต่ว่า ช่วงเที่ยงก็เหมือนเดิมพี่น้องสภาพเดิมๆเนาะ พอเช้าเปิดนะครับบ่ายมาก็เริ่มตกครับประมาณนี้แหละครับ บ่ายนับจากไสครับนับจากช่วงเที่ยงไปเพราะว่าเบิ่งจากเวลาเนาะพี่น้องนี่วันพุธมื้อนี้วันอังคารนะครับเนี่ยมื้อนี้วันอังคารที่6มื้ออื่นวันพุธเนี่ยช่วงเช้าก็สิเปิดจักหน่อยช่วงบ่ายนี่บ่ายโมงเที่ยงไปหาบ่ายโมงสังเกตบ่ครับเริ่มมาอีกแล้วครับเนี่ยจากตะวันตก ในโซนอีสานก็เต็มคือเก่าครับเนาะ บ่ระบุพื้นที่แล้วกันเนื่องจากว่าเต็มไปหมดครับจนฮอดทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มพี่น้องครับนี่5ทุ่ม6ทุ่มเที่ยงคืนโอเคพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับเบิ่งแล้วก็คือมีโอกาสเกิดฝนได้ตลอดเวลานะครับเนื่องจากฝนฟ้าฝนแปรปรวนเนาะมันเป็นการเคลื่อนที่ของ ลมนะครับพายุแล้วก็การหมุนการเจอกันระหว่างเขาเรียกว่านี่ลักษณะของลมหมุนนะครับแล้วก็มาเจอกันระหว่างทางทะเลทางอินเดียแล้วก็ทาง จีนพี่น้องครับ แต่ละทางมันก็หมุนมาพอกันแล้วก็ดันหลักๆเลยมาจากทางทะเลของอินเดียนะพี่น้องครับพัดมาทางพม่าแล้วก็ดันเข้ามาหาไทยซึ่งทาง จีนเองก็มีคือกันครับมันก็เลยเฮ็ดให้เราหมุนวนอยู่แถวนี้ล่ะเกิดแล้วก็ จางไปแล้วก็หมุนไปครับพี่น้องครับ เอาเป็นว่า ขอให้ระมัดระวังครับช่วงนี้ในการเดินทางครับการทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่ว่าที่เป็นการออกบูธขายของไปตลาดอิหยังก็ น่าสิ มีความ เขาเรียกอิหยังครับพี่น้องมีความ มีโอกาสที่ฝนจะตกนะพี่น้องมีโอกาสที่ฝนจะตกได้ตลอดเวลาเนื่องจากทิศทางของเมฆเนี่ยมันก่อตัวได้เร็วเนาะมันอาจจะเกิด ช่วงใดช่วงหนึ่งนะพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ ทีนี้เรามาโฟกัสเฉพาะจุดเบิ่งเมื่อกี้ผมเบิ่งกว้างๆเนาะ ทีนี้ผมจะขอเบิ่งแบบในจุดนะครับในโซนที่ผมอยู่แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะ ให้มันเห็นชัดเจนขึ้นนะครับในโซนที่ผมอยู่ก็คือขอนแก่นนะครับโซนนี้นะครับผมขออนุญาตปักหมุดในโซนแถวบ้านเจ้าของแล้วกันเนาะแถวบ้านฝางเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง คลิกไว้ให้มันขึ้นธง อ๋อมันบ่ขึ้นธงติพี่น้อง โอเคขึ้นธงแล้วพี่น้องครับนี่ดี ผมปักไว้โซนบ้านฝางของผมเด้อครับพี่น้อง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนาะ แล้วก็กลับมาในช่วงเวลาเดิมก็คือเวลานี้ที่ผมเฮ็ดคลิปประมาณ10โมงเอ้ย8:49ครับพี่น้องครับ แล้วผมก็ที่ ให้เวลามันเดินทางเนาะผมเบิ่งฮอดเที่ยงคืนก็พอเด้อพี่น้อง ฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะจั่งสิได้ชัดเจน5โมง5โมงมีโอกาสฝนตกพี่น้อง6บ่ายโมงบ่าย2ตกแน่นอนเนาะในโซนบ้านฝางแล้วก็4โมงแลง5โมงแลงเปิดออกครับพี่น้องครับ6โมงก็กำลังมาพี่น้องครับ2ทุ่ม3ทุ่มพี่น้องตกในช่วง3ทุ่มแล้วก็4ทุ่ม4ทุ่มก็ที่เคลื่อนขึ้นไปทางเทิงพู้นทางพี่น้องอุดรพู้นเนาะ ตี 1ตี 2ก็เปิดออกเห็นบ่ครับพี่น้องครับจุดที่ผมอยู่สังเกต เอาง่ายว่า ตี 5มื้ออื่นเช้าครับ6โมงโอเคเปิดออกพี่น้องครับเปิดออกในช่วงเช้าของมื้ออื่นเนาะ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ